เดี๋ยวนี้เฮียต้อยทำขอบเหล็กหมดแล้ว เนี่ยเสียงก็นั่น หูเหล็กเพจเหล็กหมดทุกอย่างเป็นเหล็กหมด ข้างหน้า ตัวตัวที่เอาไปข้างหน้ามันเป็นตะแกรงตัดเฉยๆฝุ่นฝุ่นเข้าได้นี่อันนี้ตะแกรงปั๊ม
เหลือเกินอยากใกล้ชิด แม่นเขาสิมีลูกติดก็พอได้ติดกับคนใดใด สวดทรงองค์เอวเอ้ยอลังงานตา ทำอีหลี สนองวาสนา ของไอ้แน่นา ได้ไหมคนดีที่มีบุญบ่
เขายิงดอกไว้ยัง ปกติเฮียต้อยขายอยู่ที่ส่งนะ เก้า เก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทแต่ว่าคิดเหมือนน้องชายอ่ะ ลูกค้าประจำคิด เก้าพัน พอ